สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีคนดูของเมื่อวานด้วยนะครับ สวัสดีคนดูวันนี้ด้วยนะครับไม่รู้เคมาใหม่อะไรยังไงบ้างนะครับ เอส เอ็ม เอช สองใช่ไหมพี่ชาย เชี่ยลืมหยิบมา แป๊บนึงพี่ เชย ทำให้ลูกค้ารอ แย่จริงเชียว โอ๊ย ติดขอบอีก โทษนะครับ Extreme Punch สองที่ครับ อย่างหนักหน่วงครับ Extreme Punch เป็นไงวะ หัวล้านมาวะ เออ หัวโล้น Extreme Punch Banana Comes ได้เลยครับ Banana Come สอง ขอสองร้อยนะ Banana Come ของดีหายาก ตอนนี้เลยเดี๋ยวไปส่งให้ ขออนุญาตฝากโซดิเซลไปขายกันนะลูกน้อง โคอี้ โคอี้รู้สึกโคอี้จะชอบ banana จัด banana ตาส่องแสง <laughs>
เดี๋ยวห้าทุ่ม ผมต้องไปนอนละ
ครับผมได้เลย ผมวางของก่อนนะ ผมขอวางของก่อน ผมมาทำตรงนี้ได้ป่ะ เอ้ยโอเค ผมจะเก็บตู้นี้ก่อน ไอเนี่ยผมจะไม่เอาละ ได้ครับบานาน่าคำ อย่างที่บอกครับ ขอสามร้อยครับบานาน่าคำอ่ะ ส่งให้ครับ F กัน H F กัน H อีกสอง มีตรวจป่ะ มีตรวจป่ะ เฮ้ย Trench ความจริงเราไม่น่าจะ F กัน H F กัน H สองนะครับ ใช้เกโอ้สะดวกจริงๆขอบคุณครับ ตำรวจมันเริ่มชุมตอนเนี้ย เฮ้ย ทำไมขึ้นบนเต้นอีกอะเฮ้ย อย่าอุ้ยโอ้โหเกือบอ่ะ Shit we fuck I'm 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 fuck ตำรวจมันไล่ขึ้นเยอะเลยนะตอนเนี้ย ตำรวจมันไล่ขึ้นเยอะ ตำรวจมันไล่ขึ้นเยอะตอนนี้ผมบอกเลย เริ่มเข้มเหรอ เฮ้ยโอ้โหมันจะไม่หายเลยเหรอวะ เฮีย ตำรวจเข้มจัด ส่งของยากมากเพื่อนตอนเนี้ย ตำรวจคุมเข้มว่ะ ไม่นะ โอ้ หากูเจออีกเหรอ โอ้ โคตรเอา เดี๋ยวขายละเฮีย ตอนนี้ขาขายยาก ต้องทำอะไรกันตรงนี้ เขาทำอะไรกัน ผมอยากจะซื้อไอ้โต๊ะไอ้นี่หน่อยอ่ะ ฮะฟอสฟอรัสเหรอ Ingredient powder form used in match and meth อ๋อทำ meth นั่นเอง Pack station mix station chemistry ผมยังไม่อยากทำ chemistry เลยอะ เสียลูกค้าหมดเลย ตำรวจเอ้ย หัวเสียด้วย <laughs> โหตำรวจชุมเป็นยุงเลย
ทำไมพื้นที่ดูคับแคบจังครับ
น้องชายโอ้มันต้องอย่างนี้หรือเปล่า ตามสไตล์ วัยรุ่นสร้างตัวมันต้องพื้นที่มันต้องแคบครับมันต้องเริ่มจากพื้นที่แคบๆน้องชายวัยรุ่นสร้างตัวที่ไหนเขาจะมาแบบมาก็คฤหาสน์เลยโอ้ผมไม่ได้เริ่มต้นแบบว่าเริ่มต้นจากศูนย์เจ็ดหลักอะไรอย่างงี้ผมไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์หกหลักน้องชายผมเริ่มต้นที่สามร้อยกับวิชา <laughs> ใจเย็นๆครับใจเย็น เทส กล้วยเริ่ม ผมตัดสินใจอยู่ว่าผมจะค้าขายอะไรเดี๋ยวผมปลดล็อกมันก่อน ขออนุญาตปลดล็อกไปทีละอย่าง เอ้ย Miracle Dragon เหรอ Selecting กับ Gingerisis โอเค เฮ้ยน้องชายทำไมโอ้ ดูถูกอะเราอะดูถูกวัยรุ่นสร้างตัวเราอะ
ชื่อเกมอะไรคะ
Scatter เอ๊ะแท็กขึ้นหรือเปล่าแท็กชื่อ อะไรอะ Girl Scout Ass Girl Scout Ass Let's take a look ทดสอบก่อน ผสมกับโดนัทซีเม็ด Granddaddy
เป็นคอมไม่มี ซี พี ยู ครับ แรมแปด
คอมไม่มี ซี พี ยู ใช้ได้ด้วยเหรอ แอล เอ Cookie
ไอสามสิบ
แต่ว่าพี่ว่าขั้นต่ำเกมนี้มันไม่ได้ต้องใช้อะไรมากนะ ผสมกับ Viagra ไม่มีเมนบอร์ดไม่มีอาจจะอาจจะยากครับ Tropical Thunder Sweet Come Sweet Come น้ำหวานเหรอ Oh my god เฮียการตั้งชื่อของมันแต่ละอย่างนี่
ฟรีหรือซื้อค่ะเกมนี้
Granddaddy Purple สี่ร้อย ครับ Granddaddy Purple Test ทดสอบทุกอันนะตอนเนี้ย
พี่ผลิตลีนหรอครับ
ผลิตลีนคืออะไรครับพี่ไม่ค่อยเข้าใจความหมายเลย ผสมกับน้ำมันแก๊สโซลีนเซ
เล่นกับเพื่อนได้ไหมครับ
ได้สี่คนครับ ก็ช่วยกันผลิตช่วยกันเดินขาย Sexy ball <laughs> ไข่เซ็กซี่อย่างนั้นเหรอ บ้าจริงราคามันถูกซะเหลือเกิน ปึ๊บผสมกับ นี่ไป ผมขอเช็คก่อนว่าเม็ด Granddaddy ของผมเนี่ยผมจะค้าขายสิ่งไหน Strawberry Charge ขออนุญาตทดสอบ จุดละ Miracle Duncan โอ้ เปลี่ยนสีผมนะ <laughs> ใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้ เปลี่ยนสีผมตัวสาม Girl Scout เหรอ Sneaky กับ Sedating ขออนุญาตเช็ค
เยิ้มเลยนะพี่
ไม่เยอะนะตัวนี้แค่ อืม โอ้ทุกอย่างดูสงบเงียบดูช้าๆว่ะตัวนี้ อ๋อโอเคโอ้ยผมไม่ค่อยชอบอ่ะดู delay ตัวนี้ตัวสีอะไร แอล เอ Cookie แอล เอ Cookie ขออนุญาตนะ เงียบกริบ ผมไม่ชอบอะเวลาแบบ อยากให้มันมีมือถือจริงเหรอเอาเกมนี้เป็นมือถือเลยเหรอ จะหนักนะผมเงียบกริบเลยอะ Sweet Come อันเนี้ยน่าจะของดีนะ Sweet Come Sweet Come ขออนุญาต test Sweet Come เป็นไงวะ โอ้ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยผิวพรรณเปล่งปลั่งเหรอ Sweet Come สวย แล้วตัวเนี้ยตัว Granddaddy Purple ออกแทบไม่มีอะไรจะเปลี่ยนเหรอ ขออนุญาตเช็ค Sweet Come แม่งแบบผิวพรรณสดใสว่ะ โอ้ยกับหมองคล้ำอันนี้โอ้ยตาย เฉยๆอันเจ็ดคือ Sexy Ball ไข่เซ็กซี่ ไข่เซ็กซี่ทำอะไรได้มั่ง Toxic เป็นพิษเหรอ กับ Sedating ขอบคุณที่ติดตามครับ เช็ค อุ้ยแย่ว่ะ จะอ้วกวะเนี่ยเออ โอ้เป็นพิษอันนี้ไม่ดีอ่ะ Strawberry Shard มุนชี่กับ Athletic Strawberry Shard โอ้โหใจแทบหลุดตัวนี้ โอ้โหความเร็ว อืม ยูฮูไวมากไวมากไวมาก
ปอดทองแล้วพี่
ในสเก็ตบอร์ดโอ้โห ฮู้ Red Bull ทำให้ชีวิตเร็วขึ้นจริงๆโอเคผมแต่ผมผมว่าผมตัดสินใจได้พอสมควรแล้วว่าผมจะเอาอะไรมาผมชอบเมื่อกี้คือตัว Sweet Come Sweet Come นี่
ไม่มีทางเหนื่อยเลยพี่
Sweet Come นี่ผสม Viagra Viagra กับ ผมว่า Viagra กับไอ้นี่น่าจะดีว่ะ Energy Drink เนี่ยกับ Energy Drink สองอย่างผมว่าน่าจะดี ขออนุญาต test เอ่อใส่ไวกราไปก่อนจะได้มาเป็น Sweet Come
เดี๋ยวมาครับ
ครับได้ผมครับเหมือนกันน้องที่พักขอบคุณหัวใจด้วยครับสวัสดีห้าสิบกว่าคนด้วยนะครับเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็จำเอาไว้นะครับว่ามันเป็นแค่เกมนะคุณผู้ชมอย่าแบบ อย่าแบบจริงจังแล้วก็ไปอินกับมันขนาดนั้นนะ หุยโห Sweet Come แล้วก็ใส่ Energy Drink เข้าไปอีกเหรอ ผมว่ามัน ผมชอบฤทธิ์ของความเป็น athletic อยู่แล้วอะ หกคืออะไรครับ ไวท์พุก ผมไม่ดีเลยว่ะ ผมนึกว่าใส่ นี่เข้าไปแล้วมันจะแบบ สุดๆของความดีดจริงขออนุญาต test โอ้โห <laughs> ว่าไงเหรอ
ผมจัดมาละเล่นทั้งวัน
ว่าไง มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่า คนแถวนี้ <laughs> เจออ๋อครับ
ยายสปีด
ดี
คือผมชอบใส่ Energy Drink นะ แต่ว่าไวอาก้ากับ Energy Drink มันไม่เข้ากันอะ พาราจะเป็นตัวตัวตอบโจทย์ของผมไป ไป ปิด <laughs> พอใส่พาราไปมันจะเป็น sneaky อะผมไม่ค่อยชอบเลยว่ะ Girl Scout เสร็จปุ๊บผมอยากเอา Girl Scout มาใส่กับ Energy อ๋อได้ตัวเดิม น้ำยาบ้วนปากว่ะ เอาว่ะ ขอบคุณใจครับ เพิ่มเอฟเฟกต์หัวล้านมาด้วยอย่างนั้นเหรอ California Cake Oh my god เพิ่มเอฟเฟกต์หัวล้านมาด้วยอย่างนั้นเหรอ ไหนความติดมันอยู่ที่เท่าไหร่ California Cake สามสิบเจ็ดเอง เฮียเดี๋ยวนะ Sweet Come ใส่นี่ไว้พูคนติดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ ฮะล่ะขออนุญาต test อ๋อ หัวโล้นแล้วก็มีความสุข แต่ว่าช้าลงแล้ว อ่าลอยลอย <laughs> delay
เยิ้มเยิ้ม
มันเยิ้มอ่ะเนี้ยมันผมว่ามันเยิ้มไป คือผมชอบอะไรก็ตามที่มันมีความแบบดีดอะแบบไวทุกคนแบบเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยผมชอบไง ลองดิ เอาว่ะเอฟเฟกต์แดงหนึ่งอันนั้นคืออะไรระเบิดหรือเปล่า โอ้แค่มุนชี่ Bowling Athletics โอ้ไบโอบัต ตัวหกสิบเอ็ด ขออนุญาตเช็ค ก็ยังไม่ติดขนาดนั้นผมว่า ผมขออนุญาต test มันมี ไบโอบัตมันมี Athletic อยู่ผม ชอบนะนอนกันดีกว่า แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยใช้ ค่อยแบบเต็มที่ ขออนุญาต test ชอบเลยอะ พี่ว่า base ของพี่เนี่ยคือ Red Bull จริงๆว่ะ ให้ตายเหอะฉันชอบ Red Bull มันทำให้ทุกอย่างไวขึ้นจริงๆเออดีว่ะขอบคุณการตามฮะ โอ้ย Red Bull นี่เหมือนกรอ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวผมขอมาดูก่อนว่าผมสามารถ ซื้อนี่ได้ปะ อยากซื้อ property อ่ะโหหกพันสอง สองหมื่นห้าหกพันได้บังกะโลอ่ะ เพ็กกี้อยู่ไหนวะ เพ็กกี้อยู่ไหนอ่ะเพ็กกี้เพ็กกี้อ๋อเพ็กกี้อยู่ร้านตัดผม โยโย่เพ็กกี้ ใจเปล่า โอ้เพ็กกี้ชอบ energizing โอ้โห เพ็กกี้ไม่ชอบไม่เป็นไร มาเพ็กกี้เฮ้ยกดผิด เพ็กกี้ฉันส่งของให้เธอผิดอันอะ F กัน H เธออาจจะชอบนะ test สิ F กัน H เป็นยังไง เยี่ยมเปลี่ยนสีผมไป โอ จี แบบคุณภาพใช่ไหม อ่ะ โอ จี ผสมกับ Mouthwash กับ Energy Drink ผมขออนุญาต test ผสม Mouthwash มันจะได้เป็น Purple เออมีสองอันไปเลย น้ำยาบ้วนปากกับ โอ จี Kush อ่ะตอนนี้ผมได้ตัวแบบตัวโหดแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าผมใส่เรดบูอะ ที่ขายตอนเอ้ยโหมีน้องคนนึงบอกไอ้ร้านตอนคืน เฮียเดด เดดฟรุตว่ะ Bounding Athletic Anti Gravity Dead Fruit เช็ดเคร่ อุ้ยผมว่าตัวนี้เดือดแน่ๆ Dead Fruit โอ้โหผมชอบเลยอ่ะ โอ้โห Athletic ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮียหัวล้าน Anti Gravity แล้ว Athletic คุณพระ ในสามสอง ผมว่าผมชอบตัวนี้ที่สุดแน่นอน
มือถือเล่นได้ไหมครับ
ไม่น่าได้ครับ ยาฮูว้าว ว้าวชา โอ้ ไป ข้าคือหนุมาน หนุมาน ตัว ฉันเป็นหนุมานตัวตัว ตัว ฮะฮะ ฮะ ดูฉันแล้ว ตำรวจเหรอคืออะไรวะฮะ ฮะ ฉันคือหนุมานเว้ย รถอย่างนั้นเหรอ ข้ามรถได้วะ หอเหินเดินอากาศย่า หอเหินเดินอากาศ คุยมาแล้ว The best The best ตำรวจไม่ไม่ตรวจหน่อยเหรอเอาจริงๆ
ผมแต่งตัวเหมือนพี่เสกโลโซจัด
คุณชอบฝากกดติดตามด้วยนะครับเวลาคอมเมนต์บางทีนั่นนะครับรบกวนฝากกดติดตามหน่อยครับ มือถือไม่น่าจะนะครับมือถือไม่น่าจะได้แล้วฉันก็ลอยเฮ้ยอันนี้คือโอ้โห พี่ว่ามันสุดยอดว่ะ เฮียพี่มีความสุขมากเลยว่ะ
แอททาทาเล่นในพีซีเท่านั้นครับ
โอ้มีแค่สองสองอันนะดิหลุดหลุดจริงอันเนี้ย
หลุดโลก
คือแบบ
ถามพี่เสกอยากทดลองตัวนี้ไหม
เชี่ย โอ้ต้องติดต่อโอ้โหให้พิเศษเป็นไอ้นั่นเหรอพรีเซนเตอร์อย่างนั้นเหรอ
เกมกี่บาท
สี่ร้อยครับ โอ้พระเจ้าเฮ้ยขึ้นราคา <laughs> ไม่ไหวแล้ว ผมขึ้นลิงลม ผมขึ้นลิงลม เฮียผมเฮียผมมีความสุขว่ะ ไม่อยากให้ลงเลยใจเย็นน้องชายตัวเห็นยัง ตัวเข้าไปดูว่าเดี๋ยวไม่ไม่เห็นหรอเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ดู
หนีตำรวจสบายห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
คือมันเป็นแบบ
อันนี้ห่อได้หรอ
เหาะได้บวกกับ
กี่บาทนะ
สี่ร้อยครับโดยประมาณ
แล้วมันจะลงแดงไหมคะ
เหาะแล้วไวและดีด
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่มีเอฟเฟกต์แย่ครับ คุณภาพของพืชที่ร้านของผมนี่ไม่มีเอฟเฟกต์ที่แย่นะครับ
ยายสปีด
ยาสปีดจังโอ้ยยาสปีดโอ้ยยาสปีดสู้ไม่ได้พี่บอกเลยยาสปีดไม่สามารถแบบ ลิงลมแบบนี้ได้อะนี่สักมาหรือเปล่าเนี่ย ของขึ้นนะเนี่ย
เล่นนานไหมครับ
อย่าไปอย่าไปงานอาจารย์เปิ่นนะเนี่ย
จะลงไลฟ์ตอนไหนครับ
ที่หนึ่งไหมครับ
จะรั่ว
โอ้ยผมชอบวันนี้ผมค้นพบแล้ว ผมค้นพบจริงๆ
มีแต่เอฟเฟกต์โหดโหด
<laughs> เอาจริงๆตำรวจมันไม่รู้จริงๆเหรอว่าก็ขนาดเนี้ย เออ นี่ไงได้บังกะโลแล้วอะ ไหนลองดูดิบังกะโล ครับผม เอ่อ อ่ะ talk to Uncle Nelson อ๋อคุยกับลุงได้แล้วผมหา หาซื้อบ้านได้แล้วอ่ะคุณผู้ชม โอ้เหมือนกับว่า นายจะฝากเงินจนเต็มแล้วเนี่ย อู้อย่าทำตัวน่าสงสัยเกินไปนะ เวลาจะฝากเงินใน เอ ที เอ็ม ในแต่ละสัปดาห์นะอ้าวเหรอขอบคุณดอกไม้น้องกิติพงศ์ครับ เคยว่าอยากจะมีการอะไร convert more cash online balance โอ้โหต้องลอน laundering นี่ไงคุณผู้ชม laundering ถ้า laundering ถ้าเทียบกับในหนังก็คือตอนที่เปิดร้านรถยนต์นั่นแหละ ตอนที่เปิดร้านล้างรถอะของ Breaking Bad อะคุณผู้ชมเคยดู Breaking Bad ใช่ไหม นี่ไงแล้วเราต้อง laundry แล้วล่ะ ต้องซื้อต้องซื้อธุรกิจก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้วันนี้เดี๋ยวพี่ต้องขออนุญาตนะครับลาไปก่อนนะขออนุญาตพักผ่อนแล้วนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
หนึ่งนาฬิกาสิบหกนาที
ไว้เจอกันใหม่นะครับคุณผู้ชมขออนุญาตนะครับ ขอบคุณหัวใจด้วยครับเออใครไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามด้วยครับพี่น่าจะเล่นเกมนี้ยาวนะสนุกมาก เออแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเรื่องพวกนี้เราต้องทำความเข้าใจนะครับว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นให้มันจบแค่ในเกมนะครับเวลาเล่นเกมเนี่ยก็ให้เข้าใจนะครับว่ามันก็เป็นแค่เกมนะครับ
ครับ
ไม่ได้ชักจูงหรือว่าไม่ได้เชื้อเชิญใครนะครับให้มาแบบเฮ้ยทดลองอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าบทสรุปของความเป็นจริงก็อย่างที่เรารู้กันครับคือมันไม่มีใครได้ดีกับเรื่องพวกนี้นะครับ
รับทราบ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องๆหนูๆที่ดูแล้วรู้สึกว่ามันน่ามันมันไม่เท่มันไม่อะไรเลยนะครับ เกมเราดูกันเพื่อความสนุกนะครับคุณผู้ชมตามนี้นะ อ่ะโอเคละฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับพรุ่งนี้มาตอนประมาณสามทุ่มครับแต่ว่าจะเล่น
พรุ่งนี้กี่โมงครับ
Delta Force ก่อนนะครับแล้วช่วงสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับ ก็จะ มาเกมนี้นะครับสำหรับใครที่อยากดูย้อนหลังก็บ้านแดงอามามารูนะครับรู้กันเนาะเกมนี้ค้าขายครับ ค้าขายพันธุ์พืช นะครับ อ่ะโอเค พี่ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเอาไว้เจอกันนะครับ ฝากกดติดตามด้วยละกันวันนี้ลาไปก่อนนะครับลาฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
บายบายครับ
หายา
ไว้เจอกันครับ ลาไปก่อน บ๊ายบาย สนุกมากขอบคุณครับ